ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการ ออกแบบตัวหนังสือละลายนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ให้เราสร้างหน้ากระดาษขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะใช้ขนาดเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หน่วยเป็นพิกเซลนะครับ Resolution เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค เริ่มต้นผมจะพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ Horizontal Type Tool นะครับ ฟ้อนต์ที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นฟ้อนต์ เอฟ ซี เพราะรักนะครับ ซึ่งผมใส่ลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วใต้ฟ้อนต์นะครับ ใช้เป็นตัวหนานะครับ ปล่อยนี่ผมให้ใหญ่ๆไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเราค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสี ผมจะใช้สีเป็นสีออกชมพูชมพูเหลืองๆนิดนึงนะครับ ค่าสีก็เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใช้เป็นมาเจนต้าเก้าสิบเก้า แล้วก็ Y ประมาณห้าสิบนะครับ คือผสมสีเหลืองไปประมาณห้าสิบนะ แล้วก็โอเค คลิกไปบนหน้าชิ้นงานนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป โอเค เสร็จแล้วผมใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ คลิกเลือกที่ layer ตัวหนังสือ กดปุ่ม Ctrl T นะครับ แล้วก็กด Shift Alternate ค้างไว้ แล้วก็ขยายตัวหนังสือออกมา เสร็จแล้วก็ Enter ขยับ ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปผมอยากให้ตัวหนังสือเนี่ยมันหนากว่านี้หน่อยนะครับ โดยผมจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวหนังสือนะครับ โดยคลิกเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Stroke เปลี่ยน Position เป็น Outside นะครับ แล้วก็ สี จะใช้สีเดียวกับตัวหนังสือนะครับ ก็คือเราสามารถคลิกที่สีตรงนี้ แล้วก็มาลากจิ้ม ที่สีของตัวหนังสือได้เลย สังเกตว่าเมาส์จะเปลี่ยนเป็น เครื่องมือดูดสีนะครับ แล้วก็คลิก โปรแกรมจะเลือกสีให้เราเลยนะครับ แล้วก็โอเค ไซส์ตรงนี้ผมจะใส่ประมาณแปดนะครับ โอเค ผมจะแปลง layer ตัวหนังสือให้เป็น Smart Object นะครับ โดยการคลิกขวาที่ layer ตัวหนังสือ แล้วก็เลือกไปที่ Convert to Smart Object หลังจากนั้นผมจะสร้าง Mask ให้กับ layer ตัวหนังสือนะครับ โดยการคลิกที่ Add New Layer Mask อันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะทำส่วนละลายของตัวหนังสือนะครับ ผมจะทำส่วนตัดเข้าไปในตัวหนังสือก่อนนะครับ โดยผมจะใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Path นะครับ ผมจะซูมเข้าไปทำงานใกล้ๆนะครับ เราสามารถคลิกเลือกเครื่องมือแว่นขยายตรงนี้ก็ได้ หรือกด คีย์ลัดตัว Z ก็ได้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool หรือใช้คีย์ลัดตัว P ก็ได้นะครับ ผมจะวาดเส้น curve ให้มันกินเข้าไปในตัวอักษรเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ลากโค้งแบบนี้นะครับ คลิกที่แนว curve ของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ คลิก ค้าง ลากเส้น curve ให้รับกับตัวหนังสือประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กด Alternate ค้างไว้เพื่อ อ่าหักแขนของเส้น path นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ คลิกล่างอีกเส้นหนึ่งให้มันเป็นเขี้ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะเป็นเขี้ยวรับกับเส้น ขอบของตัวหนังสือนะครับเสร็จแล้วก็กด Alternate ค้างไว้แล้วก็สังเกตที่ cursor จะมีสัญลักษณ์ปลายแหลมๆขึ้นที่ใต้เครื่องมือ pen นะครับ ก็กด แล้วก็จบเส้นนะครับสังเกต cursor จะมีวงกลมๆนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะจบเส้นแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ผมแนะนำนิดนึงสำหรับใครที่ใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับเราสามารถตั้งค่าเส้นตรงนี้ได้นะครับ โดยสามารถติ๊ก rubber band ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีของเส้น path นะครับอันนี้เป็นความหนา ตัว rubber band ตัวนี้เนี่ยโปรแกรมจะช่วยไกด์เส้น path ให้เราเวลาเราคลิกไปหนึ่งครั้งใช่ไหมครับแล้วพอเราจะสร้างเส้น path ในส่วนต่อไปเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีเส้นไกด์ให้เราเลยนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆลองเอาไปใช้ดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้มันมีเส้นไกด์แล้วก็สร้างเส้น curve ให้รับกับส่วนโค้งแบบนี้นะครับอ่ะ กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็หักแขนของเส้น path แบบนี้นะแล้วก็ สร้างเขี้ยวเข้าไปแบบนี้นะครับกด Alternate แล้วก็จบเส้นนะครับ ผมจะทำอย่างนี้กับ ส่วนโค้งของตัวหนังสือ ทุกตัวเลยนะครับ โอเคหลังจากเราวาดเส้น path ครบทุกตัวหนังสือแล้วนะครับตอนนี้ผมยังทำงานกับเครื่องมือ Pen Tool อยู่นะครับ กดปุ่ม Ctrl แล้วก็ Shift ค้างไว้นะสังเกตเมาส์จะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Selection นะ คลิกเลือกที่เส้น path ที่เราสร้างทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากคลิกเลือกเสร็จหมดแล้วนะครับผมจะปล่อยปุ่ม Ctrl Shift นะครับ จะกลับมาเป็น เครื่องมือ Pen Tool เหมือนเดิมให้เราคลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Make Selection ค่า Feature Radius ตรงนี้ จะใช้ประมาณหนึ่งก็พอนะครับเสร็จแล้วก็โอเค เราก็จะได้เส้น selection นะครับตามที่เราสร้างเส้น curve เมื่อกี้นะครับผมจะใช้เครื่องมือ brush นะครับ แล้วก็ใช้ brush เป็น หัวกลมฟุ้งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี foreground นะครับเป็นสีดำ คลิกทำงานที่ mark ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็ระบายลงไป ใน selection ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ระบายให้หมดเลยนะครับ สังเกตว่า ตัวหนังสือจะถูกเจาะเข้าไปตามที่เราสร้างเส้นผ่าไว้เมื่อกี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะกดปุ่ม Ctrl D เพื่อเอาเส้น selection ออกนะครับ อ่ะเราก็จะได้ตัวหนังสือที่มีรอยบาก เข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อไปผมจะทำละลายของตัวหนังสือออกมานะครับ โอเคผมจะซูมเข้าไป ทำงานใกล้ๆนะครับ ผมจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ โดยการคลิกที่เครื่องมือ Create New Layer ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ผมจะใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น Shape สี ผมจะใช้สีเดียวกับตัวหนังสือนะครับ เราสามารถคลิกที่ Palette สีตรงนี้ แล้วก็จิ้ม สีตัวหนังสือได้เลยนะครับ ส่วน Stroke ผมจะไม่ใส่นะครับ ผมจะมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ คลิกเลือกตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่ Combine Shape นะครับ เพื่อที่ ให้เวลาที่เราวาด shape เนี่ย มันจะได้รวมอยู่ใน layer เดียวเลยนะครับ แล้วก็ให้เราวาดส่วนย้อยออกมาจากตัวหนังสือนะครับ คลิก แล้วก็คลิกค้าง แล้วก็ลากเส้นให้มัน โค้งย้อยแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากส่วนย้อยแล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้มันมีจุดเหมือนหยด เม็ดเม็ดหยดหยดแบบนี้ด้วย อ่านะครับ ก็ เราก็จะวาดแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เราสามารถสร้าง เส้นย้อยให้มัน ย้อยจนมาเชื่อมกันแบบนี้เลยก็ได้นะ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งผมจะทำแบบนี้กับทุกๆตัวเลยนะครับ หลังจากวาดส่วนย้อยของตัวหนังสือออกมา ทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ว่าใครจะเก็บรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะอ่าผมเอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ สุดท้ายผมจะมาแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่ background แล้วก็เพิ่มเงาให้ตัวหนังสือสักหน่อยนะจะได้ นำไปใช้งานต่อได้นะครับ กลับไปใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ แล้วก็คลิกเลือก ที่ layer ที่ผมวาดเมื่อกี้นี้ แล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็เลือก layer ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ผมจะกรุ๊ปไว้นะครับ โดยการคลิกที่ เครื่องมือกรุ๊ปตรงนี้นะครับ อ่า ก็คลิกเลือกเครื่องมือ Create New Adjustment ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Gradient ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเทาอันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Radiant นะครับ ติ๊กเลือก Reverse นะครับ เพื่อกลับด้านของสี แล้วก็ ปรับสเกล ประมาณนี้นะครับ เราจะได้สีเทาจางๆไล่ออกมา แล้วก็โอเค สุดท้ายผมจะใส่เงาให้ตัวหนังสือนะครับ คลิกเลือกที่ Layer Group นี่นะครับ ที่เรากรุ๊ปไว้เมื่อกี้ แล้วก็เลือก Effect แล้วก็เลือก Drop Shadow อ่า ผมจะเปลี่ยนองศาของเงาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ไซส์ตรงนี้ศูนย์ Spread ศูนย์ Distance ประมาณ สิบสอง สิบสาม ก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอ้มากไป สิบสอง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ Opacity นี่ ผมจะลดเหลือ สิบ นะครับ ให้มันแบบจางๆนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็โอเค เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการวาดส่วนย้อยของตัวหนังสือเนี่ยนานหน่อยนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องเก็บรายละเอียดกันเยอะหน่อยถ้าใครอยากจะให้งานเนี้ยบนะครับ แต่อันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลาเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่มีคำแนะนำติชมอะไรนะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะไม่มากก็น้อยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ติดสวัสดีทุกคนด้วยครับ